ยกขึ้นนะยกขึ้นยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น อ่าชาวเลมาถวายน้ำปานะให้หลวงปู่
สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั่วไทยนิวนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้อีกไม่ไกลแล้วนะครับอีกไม่ไกล เราจะข้ามสะพานสารสินนะครับข้ามสะพานสารสิน เป็นสะพานเชื่อมระหว่างจังหวัดภูเก็ต กับจังหวัดพังงานะครับ วันนี้เราจะเดินข้ามจังหวัดนะครับเดินธุดงค์ข้ามธุดงค์ข้ามจังหวัดนะครับ
ดีนะต่อเลยนะฮะตามโปรแกรมที่เขียนไว้นะฮะ จัดของไว้นะครับขนาดนี้จัดของไว้นะครับ
น้ำจับเลยครับจับสองมือนะครับจับน้ำสองมือถวายนะครับ สาธุครับสาธุ เป็นพี่น้องเรานะครับพี่น้อง เรา รอกัน เรากลับองค์หลวงตานะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับ มาก มากมายนะครับ ช่วงนั้นวิวไกลๆนั่นก็คือ ทะเลครับทะเล ฝั่งอันดามันครับฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ทีมงาน ภูเก็ตสมาร์ทนิวครับภูเก็ตสมาร์ทนิว
สวัสดีครับพี่ นี่นะ พักพักที่วัดบางทีนะจำวัด ใช่ไหมนะ
ยังยังไม่ชัดครับยังไม่แน่ชัด
หรือว่ายังไม่ชัวร์นะแต่ว่าเอ่อเมื่อกี้เอ่อญาติธรรมก็บอกมา
ครับ ว่าครับ
แต่ว่ายังไม่ชัวร์นะยังไม่ชัวร์นะ
รอยืนยันก่อนครับ
รอยืนยันอีกนิดนึง
สวัสดีครับสวัสดี กดไลค์กดแชร์กันนะครับกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ ให้กำลังใจนะครับทีมงานทั่วไทยนิวนะครับ ทีมงานสายบุญนะครับทีมงานสายบุญ บรรยากาศริมทะเลนะครับบรรยากาศชายทะเลดีมากครับวันนี้ ตรงนี้ก็คือป้ายเตือนนะครับเขตพื้นที่เสี่ยงภัย คลื่นยักษ์นะครับสึนามินะครับยี่สิบหกธันวาคมสองห้าสี่เจ็ด ขอบคุณนะครับฝ่ายปกครองนะครับอำเภอถลางนะครับอำนวยความสะดวก ให้กับองค์หลวงตานะครับ ขอบคุณกู้ภัยกุศลธรรมภูเก็ตนะครับ ขาดไม่ได้นะครับคุณสุพรนะครับคุณสุพรที่พระใหญ่นะครับ เก็บเสื้อเลยครับเสื้อเก็บเลยครับ เสื้อองค์หลวงตาไม่เหยียบนะครับผม เอาเข้าเข้าเทิร์นเลยครับเข้าเทิร์นเลย
ไม่ต้องจบนะครับทีเดียวเลยครับช่วยกัน